สวัสดีครับ ผมกบนาครับ มื้อนี้ครับ ผมได้คุยกับอาจารย์สมจิต โดยบังเอิญครับ เราก็บอกว่าเราติดตามดูทาง ช่องทาง YouTube มาได้หลายปีแล้วครับ แต่ก็ไม่มีโอกาสได้คุยกัน อาจารย์สมจิต เพิ่นบอกว่าเพิ่นเนี่ย เก่งเกี่ยวกับการคำนวณเลข แล้วก็ ประมาณว่าไม่ถือว่าเก่ง กับประมาณเลขคำนวณของเราครับ เข้ามาบ่อยๆ ส่วนใหญ่จะเข้าไปเลข 3 ตัว เราก็เลยว่า อยากเอาตัวเลข ของเจ้าของเนี่ย มาให้ทุกคนได้พิจารณาเบิ่งครับ ผมก็เลยเบิ่งมาแล้ว มันก็ใกล้เคียงกับหลายๆเจ้าเลยนะครับ เราถูกเลข 3 ตัว ตรงๆ มา 2 งวด ก็คือ 690 แล้วก็ 593 ไอ้งวดก่อนๆครับ มันอาจจะมีเข้าบ้างแล้วก็ไม่ตรงบ้าง งวดที่ว่าออก 116 เพิ่นคำนวณได้ 226 ประมาณนี้ ไอ้งวดก่อน 598 เพิ่นคำนวณได้ 698 ประมาณนี้ครับ แล้วก็ไอ้ล่าสุดที่ว่า 690 กับ 593 นี่คือ เลขคำนวณของอาจารย์สมจิตคือเข้าตรง คือผมกับโบฮูเนาะว่าเลขเล่าเนี่ยจะเข้า ตรงไหมงวดนี้ผมไม่รู้ เพราะว่าผมเพิ่งได้คุยกับ อาจารย์เราแค่รอบแรกรอบเดียว มื้อนี้ผมก็เลยจะเอาตัวเลขของอาจารย์สมจิตมาให้ทุกคนได้พิจารณาครับงวดวันที่ 16 มิถุนายน 67 ผมขอบอกไว้ก่อนครับว่า เลขของอาจารย์สมจิตที่ว่า เราบอกมา เราบอกว่าส่วนใหญ่จะเข้าไปเลข 3 ตัว ถ้าไม่ตรง ก็เป็นเลข 2 ตัวบน ส่วนใหญ่และก็ทุกงวดเลยครับเป็น 3 ตัวบน มื้อนี้ อาจารย์สมจิต เราบอกว่า เราจะเอาตัวเลขของเราครับมาให้ทุกคนได้พิจารณาผมขออนุญาตบอกตัวเลขก่อน เลขของอาจารย์สมจิตครับ เราให้มาแค่ 3 หางครับ ตัวแรก 396 ตัวที่ 2 596 ตัวที่ 3 096 นี่คือเลขของอาจารย์สมจิตครับงวดที่ 16 มิถุนายน 67 ส่วนใหญ่จะเข้าเป็นเลข 3 ตัวบน เมื่อกี้ผมลืมบอก อันนี้คือเป็นคำพูดของอาจารย์แกนะครับ แกบอกว่า ตั้งตัวได้เลย ถ้าหากว่าถือเลขเนี่ยคือตั้งตัวได้เลย ผมเบิ่งแล้วเนาะถ้าหากว่ามันเป็นจริงเหมือนกับอาจารย์ เล่าว่า คือที่ผ่านมามันเข้า3ตัวมาแทบจะตลอด ถึงจะไม่ตรงโต๊ดบ้าง อย่างน้อย ตั้งตัวได้เลยจริงๆนะครับ690กับ3ตัวตรง593ก็3ตัวตรง เป็นคำพูดออกจากปากคือว่า เลขของเรานี่คือสามารถตั้งตัวได้เลย งวดนี้ลองมึงครับ3หาง เลข3หางลองมึงครับว่าจะมาตรงๆหรือมาโต๊ดถ้ามาโต๊ด ก็ไม่ว่าครับขอแค่ให้เข้า396 596แล้วก็096แต่ว่าไอ้690มันออกแล้วหรืองวดนี้จะออก096อีกว่าเนาะครับเนาะไอ้และอีกอย่างนึงครับผมกับเบิ่งเลขเนาะ เลขต่องวดของผมคือมัน695อาจารย์สมจิตให้596มันอาจจะเป็นไม่ได้ครับอาจจะเป็นไม่ได้ก็ได้ ลองเบิ่งหรือว่าเลขของผมมันอาจจะบ่มางวดนี้หรือเปล่าหรือมันอาจจะออกเลขของเราหรือเปล่า ก็ไม่ว่ากันครับนี่คือ ครั้งแรก ถึงจะออกหรือไม่ออกก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์ครับที่ว่า แนะนำแนวทางมาให้ พิจารณา คืออาจารย์บอกว่าเลขของแกคือสามารถตั้งตัวได้เลยคือถ้ามันออกตรงๆได้แต่ถ้าบ่ออกผมกับบ่ฮู้ได้เพราะว่ามันเป็นคำเผาของเราครับอันนี้คือเป็นตัวเลข มันอาจจะเป็นแบบประมาณว่าเลขคำนวณของเรานะครับเนาะ แล้วก็แกบอกว่าแกเราของฝันให้ผมฟังนำไหน งวดนี้ครับเพิ่นบอกว่าเพิ่นฝันว่าเพิ่นเนี่ยได้ไปร่วมพิธีหล่อพระใหญ่ อยู่ในภูเขา อยู่ในสำนักสงฆ์ ของ จังหวัดสุรินทร์ แกเนี่ย ได้เป็นหนึ่งในนั้นที่ว่าไปยก ปูน ยกหินยกทราย แบบว่าประมาณว่าเขาผสมปูนแล้วก็ได้ถือแล้วก็เอาไปช่วยเขาหล่อพระ ในความฝันนี่คือประมาณช่วงเวลาประมาณสัก3 โมง 4 โมงเช้า คนเนี่ยหลายแห่งแล้วก็พากันแบบซอยร่วมมืออย่างเงี้ยพากันไปซอยหล่อพระองค์บักใหญ่ครับ หล่อเสร็จ กลายเป็นองค์พระประธานองค์สีทองขนาดใหญ่ หลังจากนั้นครับคนทุกคนกับเพิ่นกับพากันล้างไม้ล้างมือเพื่อที่จะพากันเตรียมกินข้าวช่วงเที่ยง ทุกคนครับเห็นพระรูป ที่ว่าตัวเองหล่อนะครับสวยงามมากทุกคนครับต่างพากันนั่งแล้วก็ก้มลงกราบ ทั้งหมดเลยในความฝัน อาจารย์สมจิตเพิ่นบอกว่าเพิ่นเนี่ย ก็หิวข้าว กินข้าว ไปกินข้าวช่วงเวลาประมาณเที่ยงนี่แหละหลังจากที่ว่ารอพระเพิ่นฉันเพลแล้วเพื่อกินข้าวครับ กินเนี่ยอิ่มมาก อร่อยมากเพราะว่ามันเมื่อยก็เลยกินหลาย กินหลายจนแบบว่าโอ้จน ไม่รู้ว่าจะทำยังไงครับกินแบบว่า เหมือนกับคนเราไม่เคยกินมาก่อนอ่ะ กินจนแบบว่ากินกินกินมีก็กินกินกินสินะในความฝันเพิ่น นี่คือความฝันของอาจารย์สมจิตครับงวดนี้ ถามว่ามีตัวเลขไหม กับบูฮูนะว่าเราตีเลขเป็นตัวไหนก็คือไม่รู้แต่ที่ไหนเราบอกว่าเราฝันว่าได้หล่อพระเป็นองค์พระประธานสีใหญ่สีทองแล้วก็ มากินข้าวจนอิ่มอิ่มมากกินได้เยอะมากนี่ครับคือความฝันเราบนเนี่ยได้ตัวเลขของอาจารย์สมจิตงวดนี้อาจจะอยู่ในนี้ก็ได้ นะครับลองเบิ่งก็ได้เพราะว่าบางคนน่ะ คิดเลขได้ซื้อเลขแล้วแล้วก็มาฝันอย่างนี้แสดงว่าเลขนี้อาจจะอยู่แล้วก็ได้ ถ้าหากว่าตีเลขนะครับเนาะกิน ก็90อยู่แล้วกิน หรืออาจจะมา096คือของเราว่านี่ว่า3ตัว นะครับแต่ว่ามันออกแล้วได้690แต่ออก096งวดนี้มากอ่ะ5เลยเด้นะครับ ทุกตัวเลขไม่สามารถรู้ได้ครับว่ามันจะมาหรือไม่มาแต่ยังไงก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์ครับที่ว่าเรา ทักมาบอกตัวเลข ผมมักแต่คำบอกเราครับ ตั้งตัวได้เลย งวดนี้ถ้ามันออกเหมือนกับ593นะครับเนาะ690ผมถามว่าแล้ว3ตัวตรงเนี่ยถูกมากี่งวดแล้ว เล่ากับบอยนับหรอกครับแต่ว่าที่เราจำได้คือ690แล้วก็593นี่คือ2งวดติดถ้าหากว่างวด16มิถุนายน67ถ้าหากว่าเข้าอีก ก็จะกลายเป็นงวด3งวดติด3งวดติด3ตรงๆไหน ผมก็เลยบอกว่า ถ้าขอให้มาตรงๆก็ดีครับแต่ถ้ามันไม่มาก็ขอให้เข้าโต๊ดก็ยังดีเราก็บอกว่าแมนแต่เลขของเราเนี่ยคือหลายๆคนเนี่ยพากันซื้อเนี่ยคือเขาก็พากันตั้งโต๊ะได้เลยแล้วบางคนก็ซื้อน้อยซื้อหลายกับบ่ฮู้ล่ะแต่ว่าเลขของเพิ่นเนี่ยมันเข้าประมาณหนึ่งเลยล่ะ มันก็บ่แน่นะครับเนาะ เราบอกว่าถ้าหากว่ามันไม่เข้า3ตัวมันอาจจะเข้า2ตัวบนก็ได้396 596 096อีกอย่างหนึ่งครับมันก็เป็นเลขไม่หลายหาง ก็ลองพิจารณาดูครับลองไปตัดเล่นบ้างเผื่อมันจะมา ก็ถึงอย่างไรครับทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับเนาะลองไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ก็ได้ครับถ้าหากว่าเขามักหรือว่ามันอาจตรงกับเลขที่เราขีดไว้พอดีเลขไว้พอดีเราก็ลองจดไว้เพื่อเปรียบเทียบเอาไว้เป็นแนวทางครับผม งวดวันที่16มิถุนายน67ขอให้ทุกคนโชคดีครับผมขอบคุณอาจารย์สมจิตและก็ขอบคุณทุกคนครับ